สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับจากช่อง Keybaht Channel นะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจากที่ทุกคนเห็นนะครับตรงนี้เป็นเครื่องตัดไฟนะครับแต่เครื่องตัดไฟตัวนี้มันมีปัญหาครับทุกคนก็คือว่า มันโดนไฟกระโชกมาครับมันจะเสีย ตรงตัวกันฟ้าผ่าตรงนี้นะครับเป็นรอยสีแดงแล้วก็อาจจะมีรอยไหม้ด้วยนะครับผมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนก็คือว่าเจ้าตัวกันฟ้าผ่านะครับมันเสียจากการใช้งานไม่ได้เสียจากตัวสินค้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทางโรงงานเองเขาจะไม่รับประกันนะครับผมเราไม่สามารถไปเคลมกับเขาได้นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถเปลี่ยนเจ้าตัว กันฟ้าผ่าเองได้นะครับโดยราคามันอยู่แค่หลักร้อยเองนะครับถ้าเกิดเราจะไปซื้อตัวนี้ใหม่นะครับ 2-3 พันเนี่ย มันน่าจะดีกว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเองได้นะครับสำหรับตัวกันฟ้าผ่านะครับก็จะมี2ถ้าเป็น2โพแบบนี้แล้วก็1โพนะครับเราก็ดูว่าตัวมันเสียกี่อันนะครับเราก็ซื้อมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับซื้อที่ไหนนะครับร้านผมมีขายอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ในคำอธิบาย ใต้คลิปด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามร้านผมด้วยนะครับทุกคนก็ใครแวะมาอุดหนุนก็ขอบคุณมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนนะครับเจ้าตัวอุปกรณ์กันฟ้าผ่าในเครื่องตัดไฟตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะครับผมทุกคนตัวนี้ผมยังไม่ได้แกะด้วยนะครับก็มาแกะพร้อมๆกับทุกคนวันนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้มันเป็นสีดำแล้วก็สีแดงมาแล้วนะครับตรงนี้เสีย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นลายหรือนิวตันเสียนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นสายลายนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันยังน่าจะโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับทุกคนก่อนที่จะแกะนะครับทุกคนที่เราต้องถอดออกก่อนเลยนะครับก็คือเจ้าตัวปุ่มตรงนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็มันจะมีน็อตยึดอยู่4ตัวตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเราก็ถอดเจ้าตัวน็อตออกนะครับ เมื่อแกะน็อตออกแล้วนะครับทุกคนต้องแกะพลาสติกสีขาวนี้ออกด้วยนะครับ มันจะมีน็อตอีก4ตัวนะครับผมก็ต้องแกะออกเหมือนกัน โอเคอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับไอ้ตัวเนี้ยมัน อย่างอื่นมันปกติหมดเลยนะครับทุกคนก็คือ อย่างอื่นมันก็ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเจ้าตัวนี้กันนะครับวิธีเปลี่ยนง่ายมากเลยครับทุกคนเราไม่ต้องถอดอะไรเลยนะตรงเนี้ยนะครับ แค่ดึงมันออกมานะครับทุกคน นี่ครับ นี่นะครับทุกคนดึงออกมาแล้วก็อันนี้มัน หลุดออกมาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวลองแกะดู ว่าอันนี้ตัวมันเสียนะเดี๋ยวลองแกะดูว่ามันข้างในมันเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคนผมเคยอธิบายไปแล้วคลิปว่าถ้าเกิดมันเสียเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะขาดเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับพังไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไอ้ตัวกันไฟกระโชกหรือกันฟ้าผ่าครับมันไม่ได้ตัดมันเบรกเกอร์นะครับแต่ว่ามันจะขาดแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เสียไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เปลี่ยนตัวใหม่ครับอันนี้ก็ทิ้งไปนะครับ ตัวใหม่ที่เราซื้อมานะครับก็เอาเฉพาะเจ้าตัวสีเหลืองนี้มาใส่ได้เลยนะครับ ซื้อได้ที่ร้านผมนะครับทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายคลิปแล้วก็ ตรงคอมเมนต์แรกนะครับทุกคนก็ ไปกดลิงก์สั่งซื้อได้นะครับหลักร้อยนะครับทุกคนครับวิธีใส่ก็ง่ายมากเลยนะครับทุกคนก็แค่เสียบกลับลงไปที่เดิมนะครับ ครับตัวนี้ครับเสียบกลับลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็ประกอบกลับเข้าที่เดิม อันนี้ผมก็ยึดน็อตเรียบร้อยนะครับทุกคน ก็ดูข้างหน้ากันอีกทีนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ปุ่มกลับเหมือนเดิมนะครับทุกคนเราเลื่อนล็อกให้มันมาล่างสุดก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เล็งให้มันตรงกับสีอันที่ล่างสุดนะครับแล้วก็กดลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้เองนะครับ แค่นี้นะครับทุกคนเราก็จะได้ใช้งานเจ้าตัวกันฟ้าผ่าได้อีกครั้งนะครับผมก็ไม่ต้องไปซื้อตัวใหม่นะครับก็แค่เปลี่ยนตัวนี้เองนะครับก็อันนี้ของที่มันเสียนะครับทุกคนก็ทิ้งได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับก็อย่างน้อยๆผมคิดว่าน่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับทุกคนได้บ้างนะครับผมยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้ด้วยนะครับยังไงก็ดูแลตัวเองกันนะครับทุกคนรวมถึงดูแลครอบครัวคนใกล้ชิดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับหากใครสนใจตัวสินค้าอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแวะไปดูร้านผมได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปและคอมเมนต์ที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ